สวัสดีครับทุกคนวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะครับ คลิปนี้เราจะทำตามคำขอจากพี่ๆทางบ้านนะครับ ทุกคนก็คือเราจะพาทุกคนไปชมอีกหนึ่งมุม ที่เวลาที่น้องๆโอ้จ้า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 อีกหนึ่งมุมเวลาที่น้องๆไม่ดื้อนะครับ ทุกคนว่าน้องๆทำอะไรบ้างนะครับ น้องๆไม่ดื้อนะครับ คือจ้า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 สวยจ้ารู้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 จ้า
รู้จักว่าสวยไม่ดื้ออยู่แล้ว สวยไม่ดื้ออยู่แล้ว
เราจะพาพี่ๆไปชมค่ะลูกเดี๋ยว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 เก่งขอพาพี่ๆไปชมหนึ่งหนึ่งวันของหนูหนูได้ไหมว่าถ้าถ้าเกิดว่าข้าวสวยไม่ดื้อข้าวสวยทำอะไรบ้างได้ไหมคะได้ไหมคะข้าวสวยได้ไหมคะโอเคไหมโอเคไหมข้าวเจ้าโอเคไหมโอเคนะโอเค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 พี่เขาขอมาลูกนะได้ไหมนะขอขอถ่ายหน่อยเจ้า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 พี่เขาขอมาลูกเจ้าเจ้าเอ้ยตายเอาตาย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 ก็พี่เขาขอมาจะให้ทำไงอ่ะได้ไหมลูกได้ไหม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 เก่งขอถ่ายได้ไหมขอถ่ายได้ไหมนี่นะครับทุกคนคือในหนึ่งวันของน้องอ่ะมันจะหนึ่งวันจะมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับน้องก็จะดื้อไปแล้วประมาณยี่สิบชั่วโมงส่วนอีกสี่ชั่วโมงน้องๆก็จะเป็นแบบนี้ครับน้องก็จะนอนดูข้าวสากนี่ส่วนเขาก็จะนอนอยู่อย่างเงี้ยนอนด้วยกันนะครับนอนด้วยกันนอนด้วยกันเราจะไม่แยกทุกทุกสี่ตัวออกจากกันขอถ่ายหน่อยนะขอถ่ายโอ้ไม่งอแงไม่งอแงลูกขอถ่ายเฉยๆก็พี่เขาอยากดูให้ทำยังไงอ่ะก็พี่เขาอยากเห็นเวลาพวกหนูไม่ดื้อพวกหนูนอนกันอ่ะพี่เขาอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงมันน่ารักขนาดไหนได้ไหมได้ไหมคะลูกได้ไหมพี่เขาขอไงเก่งไม่ได้อยากบังคับเก่งรู้ว่าหนูนอนน่ะเนี่ยเห็นปะได้ปะได้ปะล่ะเก่งรู้ว่าสวยนอนเก่งก็ไม่อยากเล้าหรือเก่งรู้ว่ามันเสียงดังเวลาถ่ายอ่ะขอโทษแต่พี่เขาอยากดูขอคลิปเดียวได้ไหมคะสวยขอคลิปเดียวนะ
ขอคลิปเดียว ขอคลิปเดียว
โอเคไหม
โอเคก็ได้ให้คลิปเดียวได้เสียงเบาๆได้อย่าเสียงดัง
อันนี้มันเป็นภาพหายากมากนะครับทุกคนคือไอ้ข้าวเหนียวนะฮะปกติเราจะเห็นข้าวเหนียวเขาจะดื้อจะซนใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ข้าวเหนียวเขาจะนอนแบบเรียบร้อยมากเลยนะครับนี่เจ้าเก่งขอถ่ายข้าวเหนียวก่อนได้ไหมล่ะเออขอถ่ายข้าวเหนียวก่อนเก่งจะทำคลิปหนึ่งวันของข้าวเหนียวไงลูกข้าวเจ้าหลบไปก่อนขอข้าวเหนียวก่อนลูกขอข้าวเหนียวก่อนข้าวเจ้าโอ้ยมันก็ไปนอนทับลูกเจ้าอย่าไปเหยียบหัวลูกสวยเราคุยกันแล้วไงว่าเก่งจะขอถ่ายก่อนไงอย่าเพิ่งเล่นก็ขอถ่ายแค่หนึ่งวันตอนนอนแค่นั้นเองได้ปะล่ะได้ไหมล่ะขอถ่ายแค่แบบคลิปวัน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 เดย์อะแค่แบบว่าช่วงที่พวกหนูไม่ดื้อแค่สี่ชั่วโมงที่พวกหนูนอนกันได้ไหมบ่ได้ดอกบ่เป็นตาได้ดอกนี่
ทายสากก็ได้พ่อเดี๋ยวสากใส่เบิ่งได้เวลาสากว่าดื้อสากเฮ็ดหยังสากก็สิกินพี่น้อง เห็นสากอ้วนแบบนี้สากว่าแม่นเตาแก๊สด้วยนี่อย่าเข้าใจผิดด้วยนี่อ้ายอยากถือทายน้ำเด้ว่าบ่อยากเป็นแค่บักข้าวเหนียวโตเดียวได้ที่ให้ทายสวยก็อยากถือทายสวยก็มีไลฟ์สไตล์สบายสบายสไตล์เขาสวยแหมทายก็สวยน้ำ นะ
ข้าวเหนียวเวลาที่ข้าวเหนียวไม่ดื้อใช่ไหมทุกคนข้าวเหนียวก็จะนอนข้าวเหนียวก็จะนอนพักผ่อนแบบนี้ข้าวเหนียวไม่ดื้อเลย มันจะหายากตัวไหนกันเชียว แค่ข้าวเหนียวนอนเอง ไม่เคยเห็นข้าวเหนียวเหรอไม่เคยเห็นข้าวเหนียวนอนเหรอปกติเห็นแต่ข้าวเหนียวปีนหลังคาเหรอดูไว้ซะนะทุกคนนะภาพเนี้ยข้าวเหนียวนอนก็เป็นนะข้าวเหนียวนอนข้าวเหนียวไม่ได้ดื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมาบ้าที่ไหนจะไปดื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่ามาใส่ร้ายข้าวเหนียวนะครับทุกคน
สวยแกว่าเด้อนะพี่น้องเอ้ยสวยตรงไหนซีนแท้ๆสากนี่นะสวยบอกแล้วว่าถึงสวยสิบ่มีซองเป็นของเจ้าของแต่สวยก็สิไปพะวอเพแวอยู่ทุกซองซองของหนูแม่พ่อหนูก็บ่ได้ซีนว่าซองของหนู
เก่งเก่งรู้เก่งรู้เก่งรู้พ่อพ่อรู้ลูกว่ามันเป็นช่องหนูแต่ว่าขอให้พี่สวยเข้าช่องได้ไหมหนูเป็นเจ้าของช่องหนูก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอเคปะ
โอเคก็ได้โอเคก็ได้
ข้าวสวยไม่ดื้อเลยข้าวสวยไม่เคยกัดลูกๆกัดกัดข้าวสากหรือข้าวเหนียวเลยข้าวสวยกัดแต่ข้าวเจ้าใช่ปะ
เก่งอันตาได้เก่งกับผัวนะผัวมันมักว่าสวยอ้วนนะมันตื่นแล้วบอก
ขี้กระเลียน <laughs>
นี่นี่นี่ออกไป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 
นอนดีๆเป็นเจ้าของช่องก็นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆเป็นเจ้าของช่องก็นอนดีๆลูกนอนดีๆหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ รู้จักสาระ หนู เฮ้อมันหายพอมัน เป็นเป็ดแล้วมึงสิเป็นหมาเป็ด
A few moments later.
มานั่งเลยได้ไหมคะข้าวสวยให้ใช่ไหมแต่ข้าวเหนียวไม่ให้ใช่ไหมลูกมันทำยากทำเย็นมากเลยครับทุกคนกับทำคลิป one day เนี่ยถือว่าวันนี้คลิปที่พี่ขอมา one day นะครับทุกคนไม่สำเร็จนะครับทุกคนเดี๋ยวเราพยายามทำให้ใหม่วันหลังนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ไอ้เจ้าสี่ข้าวนะครับมีน้องข้าวสากมีน้องข้าวเหนียวข้าวสวยแล้วก็ข้าวเจ้าเดินออกไปเมื่อกี้ข้าวเจ้ามันเอือมละอาแล้วขออภัยด้วยที่ทำคลิปให้ไม่สำเร็จเดี๋ยวจะพยายามใหม่ครั้งหน้านะครับทุกคน